อีกแล้วจ้าเธอ วันนี้จ้ะผัดผักบุ้งจ้ะเธอ นี่ร้านเหลาๆอีกแล้ว <laughs> เออ คิดอะไรไม่ออกฉันก็จะมากินร้านนี้เธอ นี่คือผัดผักบุ้งเธอ บอกเลยว่ามันอร่อยตรงที่ใส่เต้าเจี้ยวแล้วก็ใส่พริกด้วยเธอ อร่อยมาก วันนี้น้องเปิ้ลเขาผัดให้กินเองเลยจ้ะเธอ และนี่คือเป็ดพะโล้ที่ขึ้นชื่อของเขาเธอ เป็ดพะโล้ และนี่คือหน่อไม้ต้มนะเธอ แล้วก็อันนี้คือแบบว่าหอยลายที่นี่หอยลายเขาแบบผัดอร่อยมาก นี่คือหน่อไม้จ้ะเธอ หน่อไม้เขาอร่อยมาก นุ่ม แล้วก็เธอ เป็นแบบตีนไก่เอาไปทอดเสร็จแล้วเอามาตุ๋นนะเธอ อร่อยมาก กินเข้าไปละลายในปากจ้ะเธอ คดข้าวแน่นมากฉัน <laughs> เธอ หิวโซ <laughs> อันนี้คือปูจ้ะเธอ อันนี้คือปูดองเธอ ปูดองก็ต้องกินอันนี้จ้ะเธอ ไข่จ้ะเธอ นี่คือไข่ปูดอง กินกันให้เป็นคำใหญ่ๆไปเลย นี่ค่ะ ไข่ปูดองนะเธอ เวลาทำงานแบบหมดแรงนะ มากินอันนี้นะเธอ ชื่นใจที่สุดเธอ บอกได้เลยนะจ๊ะเธอ คิดอะไรไม่ออก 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 อยากกินอะไรนะเธอ มาที่นี่เธอ เชื่อฉัน ข้าวต้มรอบดึกนี่ดีสุด นี่คือเป็ดพะโล้เธอ เป็ดพะโล้นี่คือแบบฉ่ำมากเธอ ที่นี่อันนี้ฉันให้อันนี้เป็นแบบหนึ่งในอาหารยอดฮิตของฉันเลยนะเธอ เป็ดพะโล้แล้วเลือดเป็ดเขาดีมาก นุ่มไม่แข็งเธอ และอันนี้เธอ เธอดูสิ สีสัน เธอ มันดูเหมือนเผ็ดแต่ไม่เผ็ดนะจ๊ะเธอ กินแล้วอร่อยมากเธอ กับข้าวของเขาแต่ละอย่างเธอ ฉันพูดได้เลยว่า ชื่นใจมาก กินแบบว่า เธอได้แรงกลับมาเธอ เนี่ยผัดผักบุ้ง กินเข้าไปสายตาจะได้ดีจ้ะเธอ และอันนี้คือมะระผัดไข่เธอ เขาใส่พริกเข้าไปด้วย ฉันชอบมากเธอ มะระผัดไข่ กินเข้าไปทีไรทุกครั้งมาก็ต้องมาสั่งเธอ มะระผัดไข่นะเธอ ฉันบอกเลยว่าของเขานี่คือแบบ เธอ ผัดสดๆร้อนๆ อร่อยมากเธอ กินเท่าไหร่ก็บอกได้เลยว่าไม่เบื่อจ้ะเธอ ร้านนี้เหลาๆเธอ อร่อยจริงๆเธอ ชื่นใจมากเธอ บ๊ายบาย